ขอแสดงความยินดีทั้ง สิบสอง คนครับ
เย้
เอาวันนี้ใครบ้างได้ตำแหน่งอะไร จากขวาไปทางซ้ายเลยครับ
มัน
รางวัล Top Vote ครับ
แนะนำตัวด้วย
ดังๆเลยครับ
สวัสดีครับผมไซมอนนะครับนฤพลวงจันทร์ครับได้รางวัล Top Vote ครับ
เย้คนต่อไปครับ
สวัสดีครับไอซ์ธัญสิทธิ์ครับผมจะเรียกว่าไอซ์ก็ได้ครับ ได้เป็น เอ็ม ไอ ซิก คนแรกครับผม
เออ
สวัสดีครับ อ้ำทัศนะตานรงพงศ์ครับ ได้รางวัล Best Road to ครับผม
สวัสดีครับ แยมปรเมศปิ่นทองนะครับ เป็น เอ็ม ไอ ซิก คนที่สองครับ
สวัสดีครับ บูมยานภัทรพงศ์ศรีนันท์นะครับ เป็น เอ็ม ไอ ซิก คนสุดท้ายครับ
เออ
สวัสดีครับ เชฟบูมครับรณอาหารจงวิวัฒจิตครับผม เอ็ม ไอ ซิก คนที่ห้าครับ
เออ
สวัสดีครับ โด่งสุทธิพงศ์สุดสายตาครับ เอ็ม ไอ ซิก คนที่เจ็ดครับ
เออ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตสุภอาจสัตยเทวาครับ Best Road to ครับผม
ว้าวต่อครับ
สวัสดีครับ สกอตครับพนพลตีทรงเกียรติครับเอ่อ เอ็ม ไอ ซิก คนที่สามครับ
เออ
สวัสดีครับ พระรามครับ รัชชินแก้วมหิต เอ็ม ไอ ซิก คนที่หกครับ
เออ
สวัสดีครับ โฟโต้พัทราวุฒิวุฒิอาภรณ์ครับ เอ็ม ไอ ซิก ที่อายุน้อยที่สุด
เออ
สวัสดีครับ เปตองนายแพทย์พิทักษ์พงศ์กล้าหาญรางวัล Popular Vote ครับ
ว้าวอ่ะในทั้งหมดนี้ใครได้ เอ็ม ไอ ซิก คนแรกครับเออโอเคเป็นยังไงครับ ความรู้สึกหน่อยว่าเราได้คนแรกของวันนี้เลย
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ตอนที่เข้าไปในห้องสัมภาษณ์ก็ไม่ได้ expect ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะทำถึงจุดนี้ เราแค่ทำให้เต็มที่ แล้วพอเราออกมาจากห้อง ก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้ครับว่าได้ เอ็ม ไอ ซิก เข้าไป touch up แต่งหน้าอะไรเพื่อจะ photoshoot แล้วหลังจากนั้นก็มีพี่ๆทีมงานมาบอกว่าให้เราใส่เสื้อแล้วก็ออกไปสัมภาษณ์หน่อยพอเราเดินมาเขาก็ให้เราเดินมาตรงนี้เลยแล้วก็งงๆอยู่แล้วก็ประกาศอ้าวเป็น เอ็ม ไอ ซิก คนแรกก็โอ้ตอนนั้นเหรอ
เออ
ตื่นเต้นคนแรก
แล้วใครได้คนสุดท้ายครับ ว้าวเป็นยังไงครับเล่าความรู้สึกว่าคิดว่าจะเป็นเราไหมเป็นคนสุดท้ายของวันนี้
ผมไม่คิดว่าผมจะได้ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าปกติ เอ็ม ไอ ซิก ที่ประกาศมาเนี่ยสามสี่อันดับก็จะมาประกาศแล้วว่าได้ เอ็ม ไอ ซิก แต่อย่างของผมเนี่ยผ่านคนสัมภาษณ์ตอนจากผมประมาณ สิบเอ็ด ไม่ก็ สิบสอง อันดับละ ผมถึงรู้ว่าผมได้ เอ็ม ไอ ซิก
เออรู้สึกยังไงครับว่าตอนแรกแก้วแล้วไม่น่าจะได้ละ
ตอนแรกก็รู้สึกเสียใจเพราะรู้สึกว่าในห้องคือทำเต็มที่มาก แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และคิดว่าตัวเองต้องได้แน่ๆ แต่พอออกมาปุ๊บไม่ได้
ไปโชว์เลยครับอยู่ในห้อง
อ่าโชว์อะไร ผมไม่ได้มีโชว์ความสามารถพิเศษอะไร แต่ว่าผมอาศัยว่าความเป็นตัวของตัวเองมากกว่าในการพูดแล้วก็การซื้อใจกรรมการได้ แล้วก็พูดความจริงครับ
อ่า แล้วใครได้รางวัลพิเศษ Road to ครับ
คนครับสองคน
อ่าสองคนงั้นขอตัวแทนหนึ่งคนพูดถึงความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่แบบวันนี้ได้ทำไมเขาเลือกเราได้ Road to
ก็จริงๆผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่สองครับพี่อ้ำกลับมา
ครับ
ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจเวที เอ็ม ไอ มากขึ้น เอ็ม ไอ ต้องการคนที่ต้องการความเป็นตัวของตัวเอง และสิ่งสำคัญที่สุดคือผมมองว่า เอ็ม ไอ ต้องการคนที่สม่ำเสมอครับดังนั้นการที่ผมและก็พี่อาร์ตได้รางวัลมาคือความสม่ำเสมอของการทำคอนเทนต์ครับ ก็เลยคิดว่าเราได้คว้ารางวัลนี้มาเพราะความสม่ำเสมอครับ
เออและอีกหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลสุดท้ายของวันนี้ที่ประกาศหลังจบเสร็จสิ้นคือรางวัล Popular Vote เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงครับคุณหมอเปตอง
คือมันเหนือความคาดหมายมากครับคุณเจน คือไม่คิดว่าใครจะแบบมีใครที่แบบจะมาโหวตให้เราที่ support ให้เราขนาดนี้ครับ เพราะว่าปกติเราเคยดูก็คือ เราคิดว่าอาจจะมีแค่คนในครอบครัว คนใกล้ตัวที่โหวตเราครับ แต่ก็สามารถที่จะแบบ ตกใจกับผล เพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงมาตลอดเลย จนวันนี้คือมันสามารถกลับมาเป็นที่หนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมากๆ
อ่าและขออีกสักหนึ่งคนอ่ะ คนที่อายุน้อยที่สุดในวันนี้อ่า
ครับ
ขอขิงหน่อยขอขิงหน่อย
อ๋อขิงเฉยๆแล้วครับ
อ่า
อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่า สู้นะครับ ระวังด้วย
อ่า และในนี้ใครที่อายุเยอะที่สุดใน Popular Vote
โทษนะครับระวังด้วย
ใคร
น่าจะเป็นผมหรือเปล่าแล้วผมก็รู้สึกดีใจครับว่าได้มาอยู่กับน้องๆทุกคนก็ในนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันในกองประกวดมีแต่มิตรภาพที่ดีครับ ครับผมขอบคุณครับ
โอเค อ่ะสุดท้ายนี้ขอตัวแทนหนึ่งท่านสำหรับการเชิญชวน ผู้ชมทางบ้าน ติดตาม เอ็ม ไอ Thailand ปีนี้หน่อยครับ
อาจารย์ครับ ครับผม ก็ฝากแฟนๆทุกท่านนะครับผม ฝากติดตามเวที เอ็ม ไอ Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ฝากพวกเราที่ได้รางวัลวันนี้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามครับผม แล้วเจอกันที่ทั้งกิจกรรมเก็บตัวที่กรุงเทพแล้วก็ที่ภูเก็ตครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ